ถ้าอันนี้มันเหลืองเมื่อไหร่นะอย่างเงี้ยเหลืองเมื่อไหร่เราลอกออกเลยแค่นี้เห็นไหมพอละอ้อยที่พี่น้องเห็นนี้เป็นอ้อยขอนแก่นสามอายุเก้าเดือนแปดวันนะทีนี้ผมเห็นนะครับหลายคนหลายท่านอาจจะลอกกาบอ้อยลอกไม่ถูกต้องการลอกกาบอ้อยคือเราต้องเอาใบอ้อยที่ไม่มีความจำเป็นอย่างนี้ออกเพราะว่ามันอาจจะแฝงไปด้วยพวกเพี้ยแป้งหรือแมลงปากดูดหรือตระกูลพวกหนอนอย่างเงี้ยฮะมันถ้าเราเอาไปไว้นานๆก็ก็อ้อยจะไม่ดีสอง เวลา เราตัดอ้อยเนาะก็ตัดลำบากถ้าเราใช้แรงงานคนนะดังนั้นการลอกกาบนะเราลอกเฉพาะที่ไม่มีความจำเป็นอย่างเงี้ยนะ ลอกนี้ อ่าทีนี้ ลอกไปอย่างนี้เห็นไหม ทีนี้เราดูไหมว่าข้างบนอ่ะถ้าอันนี้มันเหลืองเมื่อไหร่นะอย่างเงี้ยเหลืองเมื่อไหร่เราลอกออกเลยแค่นี้เห็นไหมพอละ อันนี้ปล่อยไปก่อนเพราะว่าสิ่งสำคัญนะครับธาตุอาหารมันยังอยู่ตรงนี้อยู่เพราะของเราเป็นใช้ปุ๋ยทางใบมันยังอยู่นี่อยู่ถ้าพี่น้องลอกไปเรื่อยๆจนถึงนู่นสุดนั้นไม่ได้เพราะหนึ่งไม่ดีครับเพราะว่าอาหาร ใบอะที่มันแก่ๆเงี้ยมันจะปรุงอาหารใบอ่อนมันยังปรุงอาหารไม่ได้มันยังแค่สะสมใบที่มันสะสมอาหารและปรุงอาหารได้คือคือนี้ครับธาตุสารอาหารบางคนบางท่านไปเลาะซะจนถึงหางปลาทูเลยไปเลาะอย่างนี้เลยนะ
เหลือแค่นี้
ไปเลาะเหลือเหลือเหลือแค่นี้เลยเงี้ยเลาะอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยเหลือแค่นี้
ยอดเหลือแค่นี้
ไม่ได้พี่น้องเพราะว่าอ้อยอ่ะมันโดนแดดโดนเผานะครับอ้อยจะแย่เลยนะอย่างนี้มันมันจะปรุงอาหารไม่ได้ อืมนะอ้อยอย่างนี้นะเลาะเลาะเลาะเห็นไหมเห็นไหมเลาะแค่นี้พอเห็นไหมเห็นไหมเห็นเหลืองๆไหมเนี่ยมันจะบอกมันเหลืองๆเออพอแล้วก็ง่ายด้วยนะ เนี่ย พอละนะ
พอละ
นะพอละ
อย่ายอดบนอย่าใช่ไหมคะ
พอละพอละพอละนะ นะ
ค่อยมาเลาะอีกที
เอาไว้สักสิบใบก็ได้นะนับไปเลยสิบใบอืม
ผู้การแล้วมันต้องทิ้งระยะห่างกันไหมคะ
ประมาณสองเดือน ครึ่งถึงสามเดือนแล้วค่อยมาลอกอีกทีนึงปีนึงลอกไม่เกินสามครั้งถ้าใครเริ่มตั้งแต่หกเดือนเนาะหกเดือนแปดเดือนสิบเดือน
ครับ
กำลังดีแต่ถ้าไม่มีเวลา ก็ลอกหกเดือนแล้วก็มาเก้าเดือนเลยพอละปีสองรอบก็ได้นะจบละแค่นี้เอาแบบนี้นะแค่แบบเนี้ย ถ้าพี่มินต้องการพรุ่งนี้จะตัดอ้อยรับรองคนมาสมัครตัดเพียบเลย แต่ถ้าพี่มินไม่ลอกอย่างนี้พรุ่งนี้จะตัดอ้อยพรุ่งนี้ฉันปวดท้องไม่ว่าง เข้าใจไหมพี่น้อง อ่าและโรคแมลงมันก็จะแฝงนะแล้วข้อดีของการลอกลอกอ้อยนะลอกกาบอ้อยมันจะให้อ้อยโตนะโตนะครับพี่น้องมันมันก็จะโตขึ้นแล้วอ้อยก็จะแข็งแรงขึ้นนะแข็งแรงการหักล้มก็ไม่ค่อยมี
ที่เห็นนี้แปลงนี้ของพี่มินใช่ไหมคะ
นะ
ครับ
ครับ
แล้วก็เราฉีดทางใบอย่างเดียว
ครับ ครับ อย่างเดียวครับ
ไม่ได้ใส่ทางเม็ดไม่ได้ปุ๋ยเม็ดทางดินเลย
ไม่ไม่ได้ ครับ
ค่ะ ที่เราเห็นนี่นะคะ อายุเก้าเดือนแปดวันก็ฝากความห่วงใยไปถึงพี่น้องที่ลอกกาบอ้อยด้วยนะคะ วันนี้ผู้การก็เลยมีคำแนะนำมาฝากไว้ให้กับพี่น้องค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
โอ้โห ใหญ่
มันใหญ่ เพราะว่าสังเกตไหมมันเหมือนนับก้ามอะตอนแรกเล็กใช่ไหมใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเพราะมันลอกไง มันลอกไง ตรงนี้ต่างหากหัวหัวใจหลักของการปลูกอ้อยคือหนึ่งหนึ่งลำเนี่ย นะเรามองอ้อยเป็นหน่อหรือเป็นลำวันนี้ถ้าเรามองเป็นหน่อเราจะได้หน่อแต่ถ้าเรามองหนึ่งหน่อมันจะสร้างให้เรากี่ลำอันเนี้ยคือผลผลิตอยู่ตรงนี้ วันนี้ถ้าถามทั่วไปว่าโอ้ของปาหนันนี่ไม่ได้กินแล้ว พลาดแล้วเนี่ย ห่างเหลือเกิน <laughs> ห่างไม่ห่างครับอันนี้ได้สิบเก้าวันไปน้องสิบเก้า
ปาหนันนี่คือใช้รถปลูก
ใช่ใช้รถปลูก